สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก Toyota ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมขุมพลังไฮบริดครั้งแรกในตระกูล Fortuner ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของรถอเนกประสงค์ยอดนิยมในไทยรุ่นนี้ หลังจากที่แฟนๆ รอกันมานานโตโยต้าก็เปิดตัว ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบห้า โฉมใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดุดันมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดเรียวคมพร้อมไฟ daylight แบบเส้นไฟท้ายก็เป็นแบบเลดเช่นกันดีไซน์เรียบหรูแต่แฝงด้วยความแข็งแกร่ง กระจังหน้าขนาดใหญ่และกันชนหน้าถูกปรับดีไซน์ให้รับกับแนวเส้นตัวถังได้อย่างลงตัว ในส่วนของขุมพลังไฮไลท์ของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนมาเพื่อความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายโหมด ทั้ง Eco Normal และ Sport ตอบโจทย์ทุกสไตล์การขับขี่ ระบบขับเคลื่อนยังคงมีทั้งแบบขับ สอง ล้อและขับ สี่ ล้อให้เลือกตามการใช้งาน ระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม มาดูกันที่ภายในห้องโดยสาร Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดคอนโซลกลางมีหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ หน้าปัดดิจิทัลเต็มระบบพร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบไฮบริดโดยเฉพาะเบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมพร้อมระบบระบายอากาศและระบบปรับไฟฟ้า แถวที่ สอง และ สาม ยังคงกว้างขวางและพับได้อเนกประสงค์ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้าโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมควบคุมพวงมาลัย และระบบตรวจจับคนเดินถนนกลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบเตือนมุมอับสายตา Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยขึ้นลงทางลาดชันและระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาคาดการณ์ในไทย Toyota Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบห้า น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านถึง สอง ล้านบาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชั่น โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับของ SUV ที่ครบเครื่องทั้งความแรงความประหยัดเทคโนโลยีและความปลอดภัยใครที่มองหารถ SUV ครอบครัวที่ขับสนุกแต่ยังรักโลก รุ่นนี้คือตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันตลอด แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ